สาวไทยจดทะเบียนสมรสกับคนอังกฤษที่ไทย ถ้าสามีเสียชีวิตจะมีสิทธิ์ในเงินเกษียณหรือไม่ เฮามาฟังกันยาวๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงแจ้วแจ้วยายลินมารายงานโตอีกแล้วพี่น้องจ๋าเมื่อนี่ยายลินมีสาระดีๆจวดๆมาเว้าให้ มาดาม ทางเมืองไทยได้รับฟังเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็น สิเอิ้นว่าจังใดล่ะพี่น้องยายลินตอบคอมเมนต์ของ FC ที่ถามข้อมูลตรงนี้เข้ามาซึ่งยายลินก็ได้ศึกษาถามไถ่ผู้รู้มา แล้วก็สิเอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะซึ่งก่อนอื่นเฮาสิไปฟังนี่ ยายลินก็กราบขอบคุณหลายๆถึงอ้ายน้องสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามบ้านน้อยยายลินอินดี้แล้วก็ไป follow เพจยายลินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องนะคะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆถ้าบ่มีพี่มีน้องลุงป้าอาวอา เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเข้ามาติดตามยายลินกะบ่มีมื้อนี้ก็สิบ่ได้มานั่งเว้าจ่อยๆได้โดนปานนี้เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเว้าสาระดีๆให้ เคสของสาวไทยจดทะเบียนกับคนอังกฤษอยู่ประเทศไทยนะคะแล้วบ่เคยได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบ่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษ ถ้าหากว่าสามีเสียชีวิตลง เราจะได้รับสิทธิ์เงินเกษียณใดๆของสามีหรือไม่เนาะค่ะนะ เดี๋ยวยายลินใส่แว่นตาก่อนเด้อพี่น้องเด้อคันว่าสั่นยายลินก็สิบ่เห็นตัวหนังสือ แป๊บนึงนะคะใจเย็นๆแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เว้าไปนำกินยาไปนำยายลินกินยาพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นก่อนที่ยายลินสิเว้าไปหลายกว่านี้ก็อยากสิบอกเป็นความรู้ให้แด่ มาดามทางเมืองไทยเนาะค่ะเนาะในกรณีที่เจ้าบ่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเจ้าก็สิรู้อาจสิรู้หลายสิ่งหลายอย่างก็ดีไปเนาะค่ะเนาะแต่อันใดที่เจ้าบ่รู้ยายลินก็สิบอกให้ฟังเด้อค่ะเด้อว่าหนึ่งกฎหมายอังกฤษยอมรับใบสมรสของไทยนะคะในกรณีที่เจ้าจดทะเบียนสมรสอยู่เมืองไทยแม้นว่าเจ้าบ่ได้บินมาจด ทะเบียนสมรสอยู่ประเทศอังกฤษ ค่ะกฎหมายของอังกฤษก็ยอมรับใบสมรส ที่จดอยู่ทางเมืองไทยนะคะและคุณมีสิทธิ์ในอะไรบ้างถ้าหากว่า สามีเราเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะในกรณีที่เจ้าใช้ชีวิตอยู่นำกันนี่ เจ้าอยู่จังใดเจ้ากินจังใด ค่ะพี่น้องคะเจ้าจดทะเบียนสมรสกับเพิ่นนี่เพิ่น ดูแลเจ้าดีบ่ เฮาก็สิมาเปิดอกคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลูกผู้หญิงคนหนึ่งนี่ที่ตัดสินใจแต่งงานกับชาวต่างชาตินี่ ชีวิตเฮาเปลี่ยนเด้พี่น้อง เปลี่ยนหยังวะติ นามสกุลของเฮาขึ้นเป็นของคนต่างชาติ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ขึ้นเป็นของคนต่างชาติ ถ้าหากสามีตายหรือเลิกราหย่าร้าง เฮาก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนนามสกุลเหล่านั้นกลับมาใส่นามสกุลเดิมของเฮา ซึ่งมันก็สิมีขั้นตอนค่อนข้างสิยากแน่จักหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้เงินทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในกรณีที่สามีเสียชีวิตลงนี่ค่ะ เจ้าสิมีสิทธิ์ใน pension ก็คือเงินเกษียณในโตใดแน่ ก็คือ private pension นะคะ ก็คือการเฮ็ดประกันเฮ็ดเงินเกษียณไว้กับบริษัทเอกชนค่ะพี่น้องคะ อันนี้ของบริษัทเอกชนนะคะ ในกรณีที่สามีของคุณอาจสิเป็นเจ้าใหญ่นายโตรับราชการหรือเฮ็ดงานที่ในเงินเดือนดีๆ ในสถานะการงานดีๆนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิสามารถเฮ็ด pension ก็คือเงินเกษียณไว้กับบริษัทเอกชนหลายหม่องหลายบ่อนหลายแจ เท่าที่ศักยภาพการเงินของเพิ่นสิที่เฮ็ดได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพิ่นเป็นอีหยังไปนี่ เงินตัวนี้ก็สิเป็นก้อนเป็นกำเข้ามาให้ลูกให้เมียไปตามสัดตามส่วนนั้นๆ แต่ในกรณีที่เจ้าอยู่เมืองไทยนี่ ทางที่ดีนะคะ ทางที่ดี ก็ให้สามีของคุณนั้นระบุชื่อเราเป็นผู้รับผลประโยชน์นะคะ ใน private pension ในเงินเกษียณจากบริษัทเอกชน ถ้าเป็นไปได้ให้สามีของคุณลงชื่อเฮาเป็นผู้รับผลประโยชน์อย่างถูกต้อง 100% นะคะ เพื่อความมั่นคงถาวรของเจ้าเองค่ะพี่น้อง ในกรณีนี้นะคะ และสิ่งใดบ้างที่เราไม่มีสิทธิ์ในเงินเกษียณของเขาค่ะพี่น้อง ยายลินก็สิแยกให้ฟังเป็นข้อเนาะค่ะเนาะ คุณไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน pension ที่เรียกว่า state pension นะคะ State pension นี่มาจากไส State pension คือเงินเกษียณอีหยัง ก็คือเงินเกษียณของสามีของคุณที่เสียกับ NI นะคะ คือถ้าเฮาตายหรือสามีเฮา สามีตาย เงินเกษียณตัวนี้ก็สิตายไปกับสามีเฮา ซึ่งตัวนี้ล่ะที่คนไทยทั้งหลายหรือว่าคนอังกฤษทั้งหลายที่ทำงานเสียภาษีไป ก็สิตายไปกับบุคคลผู้นั้นนะคะ เงินตัวนี้เขาเอิ้นว่า state pension หรือที่เฮาเสียภาษีรายได้ในแต่ละเดือนนั่นล่ะค่ะ จั่งของยายลิน ยายลินก็มี state pension ถ้ายายลินตาย ลูกยายลินสิบ่ได้เงิน state pension ตรงจุดนี้ เขาเงินเหล่านี้จะตายไปกับเรานะคะ ยกเว้น private pension ที่ยายลินมี ลูกยายลินจั่งค่อยสิได้นะคะ ตัวนั้นยายลินก็เฮ็ดระบุไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ มันสิมีความแตกต่างกันนะคะ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า ยายลินก็บ่รู้ว่าหมู่เจ้าใช้ชีวิตอยู่กับสามีเจ้าอยู่เมืองไทยนี่ ได้พูดคุยได้ถามไถ่อีหยังกันแน่บ่ การที่เราจะถามสามีเราเนี่ยว่าที่รัก คุณมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยกับฉันนี้ เป็นตายอยู่นำข่อยเบิด เอ้า ถ้าเจ้าเป็นเจ้าตายขึ้นมา ข่อยสิเฮ็ดจั่งใด มีอันใดแน่เจ้าถิ่มไว้ข้างหลัง เราควรจะพูดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเงียบ บ่แม่นว่าได้เป็นผัวฝรั่งแล้วเฮาสิเงียบมิดจีรี บ่ได้นะคะ การที่เราเปิดอกคุยไม่ใช่ว่าเราไปอยากได้ของเขา แต่สิทธิ์ของเฮาที่เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย เราควรจะมีสิทธิ์ที่จะถาม เราควรมีสิทธิ์ที่จะรู้นะคะ พี่น้องคะ ไม่ต้องกลัวที่จะถามเขา ไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มต้นคำถาม มันเป็นการวางแผนชีวิตแบบสร้าง security ให้โตเจ้าเอง สร้างฐานให้โตเจ้าเอง ถ้าเจ้าบ่รู้รายละเอียดอีหยังเลย ยามลูกผัวเจ้าตายขึ้นมา สวนเสพี่น้องจักสิไปทางใดดี สิมาทางใดดี อันนี้คือข้อหนึ่งที่ยายลินอยากให้พี่ให้น้องที่แต่งงานกับชาวต่างชาติได้สอบถามได้นั่งลงคุยกันนะคะ ถ้าฝรั่งผู้นั้นเป็นคนมีเหตุและผล เป็นคนดีเพียงพอ เขาจิบอกเจ้าเด้อพี่น้อง ที่รักเอ้ย ฉันมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยกับเธอนี่ ฉันมีอันนั้นไว้เด้อ ฉันมีอันนี้ไว้เด้อ สามีก็ควรจะให้เราดูเอกสารว่า โอเค ถ้าผมตาย ผมเป็นอะไรไปเนี่ย คุณจะได้สิทธิ์ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ เป็นเงินประมาณเท่านั้นเท่านี้นะ จากบริษัทนั้นบริษัทนี้ ซึ่งผมได้ทำไว้ที่ประเทศอังกฤษนะ ถ้าหากผมเป็นอะไรไป ให้คุณติดต่อไปตรงนี้ตรงนี้นะ ผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นคนบอกเฮา พี่น้องค่ะ อย่าให้เราต้องมานั่ง find out อย่าให้เฮาต้องมานั่งถามผู้อื่นว่าถ้าผัวข่อยตาย ข่อยสิเฮ็ดจั่งใด แนวใดแน่ข่อยสิได้ ไม่ถูกต้องนะคะ ค่ะ แล้วยายลินก็บ่ได้หมายความว่าเจ้าผิด แค่ว่าบางครั้งการที่เราจะถามอะไรสามีเราเนี่ย เฮาย้านพี่น้อง กลัวว่าเขาจะคิดว่าเราอยากได้ของเขาไหม มันก็ต้องอยากได้ละจดทะเบียนสมรสแล้วไผสิอยากอยู่ซื่อๆเสียเวลาสร้างโตแม่นบ่พี่น้องอยู่กับไผสักคนหนึ่งบ่ว่าสิเป็นผัวไทยก็ดีผัวฝรั่งก็ดี มันย่อมมีค่าเสียเวลาค่าดูแลซึ่งกันและกันยามเจ็บไข้ได้ป่วยเซ็ดขี้เซ็ดก้นกะแม่นเฮาคือเก่าพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วมันเป็นความถูกต้องของภรรยา ทุกๆคนที่ควรจะรับรู้รับทราบและถามไถ่นะคะ ยกเว้นฝรั่งที่มีความเห็นแก่ตัวนะคะหนีประเทศเจ้าของไปแต่งงานกับสาวไทยจดทะเบียนอย่างดี ไม่มีความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนอกจากชีวิตเฒ่าๆชีวิตสับปะรังเค หนีประเทศเจ้าของไปอาศัยอยู่นำเฮานี่ คิดแต่ว่าสาวไทยนี่ดีจังสันจังซี่ แต่ไม่มีอะไรเป็นหลักประกัน ให้ลูกผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่คุณไปใช้ชีวิตร่วมด้วยในบั้นปลายเลย อันนี้เกิดขึ้นหลายคนแล้วนะคะ นอกจากที่เราจะถามรายละเอียดจากสามีแล้วว่าสามีเรามี private pension ไว้กับบริษัทไหนบ้าง หาข้อมูลกับบริษัทนั้นๆนะคะค่ะหาข้อมูลกับบริษัทนั้นๆ และควรรู้ว่าสามีทำพินัยกรรมไว้กับทนายที่ไหน มันเป็นความสำคัญของเฮานะคะ และความสำคัญของเขาหาข้อมูลเหล่านี้ คุณควรจะรู้เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง ผู้ที่สิบอกเฮาได้ดีที่สุดก็คือสามีของเฮานั่นล่ะค่ะ อย่าส่วนย่านว่าถามแล้วเขาสิเครียดบ่เขาบ่มีสิทธิ์ที่สิเครียดด้วยซ้ำไปพี่น้องคะเพราะเขาเอาเรามาใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาเนี่ย เป็นตายก็อยู่นำกันพี่น้อง เขาจะต้องซื่อสัตย์ต่อเราในจุดนี้ด้วยบ่แม่นให้เมียไทยจังเฮานี่ไปงมงมเศร้าๆยายลินโง่มาแล้วพี่น้องแล้วยายลินกับบ่แม่นคนฉลาดนะคะยายลินบ่แม่นคนฉลาด เพราะยายลินซื่อใช้ความซื่อสัตย์ใช้ความซื่อไว้เนื้อเชื่อใจ เงินเจ้าก็คือเงินข่อย ทุกอย่างที่มีมานำกัน หรือว่า pension ต่างๆ มันคือเงินก้อนสุดท้าย security ของเราสองคนที่จะไปใช้ชีวิตร่วมกันยายลินคิดผิดนะคะ ดังนั้นแล้วอะไรที่เราถามได้อะไรที่มันเป็นความรู้เป็นประโยชน์ต่อตัวเรา ถามไปเลยพี่น้องบ่ได้กะเสียมีอยู่สองอย่างพี่น้องจ๋าปัจจุบันนี่ไม่ปัจจุบันณปัจจุบันนี้นะคะ กฎหมายของประเทศอังกฤษเกษียณอายุเท่าไหร่ อายุ 66 ปีเท่ากันบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วการที่เพิ่นเกษียณ 66 ไม่ใช่จะยั้งอยู่แค่นี้นะคะ ทุกๆปีจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ในการเกษียณงาน ถ้าสามีของคุณย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองไทย ยังบ่ทันได้เกษียณงาน เงิน state pension ตัวที่เฮ็ดไว้นี่ state pension ที่เสียภาษีรายได้นี่ สามีของเจ้าก็บ่ทันได้เด้อพี่น้อง จนกว่าสามีของคุณจะมีอายุ 66 ปีเท่ากับกฎหมายอังกฤษได้ระบุไว้ว่าอายุ 66 ปีคุณถึงจะได้รับเงินเกษียณเหล่านี้ ดังนั้นฝรั่งที่ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนี่ ถ้ายังบ่ทันได้เกษียณอายุ 66 ตามที่รัฐบาลระบุไว้ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เงินเกษียณตัวนี้นะคะพี่น้องคะ หากสิได้น้อยได้หลายขึ้นอยู่กับว่าสามีของเจ้าเฮ็ดงานส่งภาษีได้จักปีเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันก็มีข้อหลายๆ อย่างมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง แต่ว่าคลิปนี้ยายรินมาตอบคำถามคอมเมนต์ของ FC ท่านหนึ่ง มาดามทางเมืองไทยลาวถามมาเนาะค่ะเนาะ ยายรินขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อลาว มื้อนี้ยายรินตอบคลิปให้แล้วเด้อค่ะเด้อว่าถ้าสาวไทยจดทะเบียนสมรสกับคนอังกฤษอยู่ประเทศไทย ถ้าสามีเสียชีวิตจะมีสิทธิ์รับเงินเกษียณหรือไม่ ยายรินตอบให้แล้วเด้อค่ะเด้อ เทื่อว่าอันใดเว้าผิดพลาดใดบ่แจ้งบ่อันจูบใจก็ให้เขียนคอมเมนต์ถามยายรินมาอีก หรือว่าอันใดที่พี่น้องอยากรู้ ถ้ายายรินรู้ ยายรินสิเอามาเว้าแบ่งปันให้ฟัง หรือไปหาข้อมูลดีๆ จากผู้รู้ทางด้านกฎหมายต่างๆ มาให้พี่ให้น้องฟังเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำจบไปสะก่อน จวดๆ ยาวอีกแล้วพี่น้องคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย